สวัสดีครับ พูดถึงการ์ตูนที่เป็นตำนานระดับโลกเนี่ย เชื่อว่าชื่อแรก ๆ ที่หลายคนนึกถึง ต้องมีดราก้อนบอลอย่างแน่นอน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าทำไมแฟรนไชส์นี้ถึงยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้ เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่งที่ออกเดินทางตามหาลูกแก้ววิเศษแค่ เจ็ด ลูกเนี่ย มันกลายมาเป็นปรากฏการณ์ที่คนทั้งโลกรักและติดตามมาได้ยังไงตั้งหลายสิบปี เอาละครับ เราไปหาคำตอบเรื่องนี้ด้วยกันเลย โอเคครับก่อนอื่นเลย เราต้องย้อนกลับไปที่จุดกำเนิดของมันกันก่อนเลย จุดที่ตำนานทั้งวันนี้ได้เริ่มต้นขึ้น คือแก่นของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันมาจากมังงะ หรือหนังสือการ์ตูนต้นฉบับเลยครับ ผลงานของอาจารย์อากิระ โทริยามะ ที่เริ่มตีพิมพ์ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นู่นเลย พล็อตเรื่องหลักๆ เลยนะ ก็คือการผจญภัยของเด็กชายคนหนึ่งชื่อซุนโกคู ที่ออกตามหาดราก้อนบอลให้ครบ เจ็ด ลูก เพื่อที่จะเรียกเทพเจ้ามังกรออกมา แล้วก็ขอพรได้หนึ่งข้อ และที่น่าสนใจมากๆเลยนะ คือเบื้องหลังไอเดียนี้ครับ รู้ไหมครับว่าตัวละครซุนโกคูเนี่ย จริง ๆ แล้วได้แรงบันดาลใจมาแบบเต็ม ๆ เลยจากซุนหงอคงที่เป็นตัวเอกในวรรณกรรมจีนสุดคลาสสิกอย่างไซอิ๋วนั่นเอง โอ้โห คือเป็นการหยิบเอาตำนานเก่ามาเล่าใหม่ในสไตล์โมเดิร์นได้แบบเจ๋งสุด ๆ ไปเลย เอาละครับ และจากตรงนี้เองที่เรากำลังจะเข้าสู่จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของเรื่องราว เป็นจุดที่พลิกโฉมดราก้อนบอลให้กลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกอย่างแท้จริง พอเรื่องราวดำเนินมาถึงภาคที่เราคุ้นหูกันดี Dragon Ball Z เท่านั้นแหละครับ โทนเรื่องเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย จากการ์ตูนผจญภัยใสๆนะครับ กลายเป็นการ์ตูนต่อสู้ระดับจักรวาลที่เดิมพันสูงลิ่ว แล้วที่พีคที่สุดก็คือ การเปิดเผยความจริงว่า โกคูไม่ใช่เด็กธรรมดา แต่เป็นชาวไซย่า เป็นเผ่าพันธุ์นักรบจากต่างดาว และในภาค Z เนี่ยแหละครับ ที่เราได้เห็นการต่อสู้ที่มันกลายเป็นตำนานไปแล้ว โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นการบุกโลกของพวกชาวไซย่า การสู้แบบสุดชีวิตกับฟรีเซอร์บนดาวนาเมกทัวร์นาเมนต์ที่อันตรายสุดๆกับเซล ไปจนถึงการรับมือกับจอมมารบู คือแต่ละภาคเนี่ยสเกลพลังมันพุ่งขึ้นแบบ แฟนๆ อย่างเรานี่ตั้งตัวกันไม่ทันเลยทีเดียว ทีนี้พอภาค Z จบลงเนี่ย หลายคนก็อาจจะเริ่มงงๆกันแล้วล่ะว่า เอ๊ะ แล้วเรื่องราวมันไปทางไหนต่อกันแน่ เพราะหลังจากนั้นมันก็มีภาคต่อออกมาอีก แถมไม่ใช่ภาคเดียวด้วยสิ คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วภาคไหนล่ะคือภาคต่อที่เป็นเนื้อเรื่องหลักของจริงกันแน่ มาครับ เดี๋ยวเรามาเคลียร์ประเด็นนี้กัน โอเค ต้องอธิบายแบบนี้ครับว่า Dragon Ball จี ที เนี่ย เป็นภาคที่ทีมงานอนิเมะสร้างขึ้นมาเองโดยเฉพาะเลย ไม่ได้มาจากอาจารย์โทริยามะโดยตรง แฟนๆ ส่วนใหญ่เลยจะมองว่ามันเป็นเหมือนจักรวาลคู่ขนานไป แต่ Dragon Ball Super นี่แหละครับ คือภาคต่ออย่างเป็นทางการที่เนื้อเรื่องต่อจากตอนจบภาคบูเลย และนี่คือภาคที่ทุกคนยอมรับว่าเป็นเนื้อเรื่องหลักของจริงครับ แล้วเรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ จักรวาล Dragon Ball ยังขยายตัวไปอีก อย่าง Super Dragon Ball Hero ที่เป็นอนิเมะสั้นๆสำหรับโปรโมทเกมโดยเฉพาะ แล้วก็มีภาคล่าสุดอย่าง Dragon Ball Daima ที่จะมาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างภาค Z กับภาค Super ให้เราได้ดูกันอีก เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันบ้างว่าความยิ่งใหญ่ของ Dragon Ball เนี่ย มันไม่ได้หยุดอยู่แค่ในมังงะหรือซีรีส์ทางทีวีเท่านั้นนะครับ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ความดังของ Dragon Ball มันทะลุจอแก้วไปสู่จอเงิน คือมีหนังโรงออกมาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ เรื่องแล้ว เยอะมากนะครับ แล้วแต่ละเรื่องก็มีเรื่องราวเฉพาะตัวที่น่าสนใจทั้งนั้นเลย ถ้าจะให้แบ่งง่ายๆนะครับ หนังโรงของ Dragon Ball เนี่ยจะแบ่งได้เป็น สาม ยุคใหญ่ ๆ เลย ยุคแรก ๆ เลยก็จะเป็นเนื้อเรื่องเสริมแบบจบในตอน จากนั้นก็เข้าสู่ยุคที่ สอง ที่กลับมาทำหนังที่เชื่อมกับเนื้อเรื่องหลักจริง ๆ จังๆ และก็มาถึงยุคปัจจุบันครับ ที่หนังแต่ละเรื่องนี่คือโกยรายได้ถล่มทลายไปทั่วโลกเลย ไม่ใช่แค่หนังนะครับ Dragon Ball ยังบุกตะลุยไปในโลกของวิดีโอเกมด้วย มีเกมออกมาเป็นร้อยๆ เกมเลยครับ คือมีมาตั้งแต่สมัยเครื่อง Famicom แปด บิตนู่น จนมาถึงเครื่องคอนโซลยุคใหม่อย่าง PlayStation ห้า เลยนะ มันแสดงให้เห็นเลยว่าแฟรนไชส์นี้มันแข็งแกร่งและอยู่มาได้ในทุกยุคทุกสมัยจริง ๆ และในส่วนสุดท้ายนี้ครับ เราจะมาดูกันว่าทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ย มันสร้างปรากฏการณ์และส่งผลกระทบในระดับโลกได้มหาศาลขนาดไหน ต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่ารากฐานของความสำเร็จทั้งหมดเนี่ย มันมาจากมังงะต้นฉบับเลย ที่ทำยอดขายทั่วโลกไปแล้วเนี่ยกว่า สองร้อยสี่สิบ ล้านเล่ม คือมันเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆ แล้วก็เป็นเครื่องพิสูจน์เลยว่าเนื้อเรื่องดั้งเดิมของมันแข็งแกร่งแค่ไหน หรือถ้าจะเอาให้เห็นภาพความสำเร็จในยุคปัจจุบันเลยนะ อย่างหนังเรื่องล่าสุด Dragon Ball Super Super Hero เนี่ย แค่ในอเมริกาที่เดียวนะครับทำรายได้ไป ยี่สิบจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งสำหรับหนังอนิเมะจากญี่ปุ่นแล้วเนี่ย ถือว่าสูงมากๆมากๆ มันตอกย้ำให้เห็นเลยว่าความนิยมของ Dragon Ball ไม่มีตกเลยจริง ลองดูที่กราฟนี้สิครับ จะเห็นภาพชัดเลยในแง่ของธุรกิจ จะเห็นเลยว่ารายได้ของ Studio Toei Animation เนี่ยพุ่งพรวดขึ้นมาเลยนะครับ หลังจากที่ Dragon Ball Super เริ่มฉาย อย่างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย รายได้จากแฟรนไชส์นี้อย่างเดียวก็ปาเข้าไป สิบแปด ล้านบาทแล้ว เป็นการเติบโตที่แบบก้าวกระโดดมาก ๆ แต่เรื่องที่พีคที่สุดที่แสดงให้เห็นว่า Dragon Ball มันเป็นมากกว่าการ์ตูนไปแล้วเนี่ย ก็คือเรื่องนี้ครับ คือตอนที่ Dragon Ball Super ฉายตอนสุดท้ายในแถบละตินอเมริกา เชื่อมาครับว่ามีคนเป็นพันๆ คนเลยนะ มารวมตัวกันที่จัตุรัสกลางเมืองเพื่อดูพร้อมกัน มันไม่ใช่แค่การดูการ์ตูนแล้วอะครับ แต่มันกลายเป็นอีเวนต์ทางวัฒนธรรมไปแล้ว จากวันนั้นถึงวันนี้ก็เกือบ สี่สิบ ปีแล้วนะครับ Dragon Ball ก็ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่า นี่คือตำนานที่ไม่มีวันตายจริง ๆ คำถามสุดท้ายที่น่าคิดก็คือ หลังจากนี้ก้าวต่อไปของแฟรนไชส์ระดับโลกนี้ จะมีระดับพลังพุ่งทะยานไปถึงขั้นไหนกัน